คลิปนี้นะครับมาบอกวิธีการ นะครับการแก้ปัญหาหัวน้ำอุดตันนะครับ หัวน้ำให้กับต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น สวนไผ่หรือสวนอะไรต่างๆก็ตามนะครับ ใครที่มี ที่ประสบเจอ นะครับ หัวฉีดน้ำ แบบแบบนี้นะครับ ที่เราให้น้ำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเพราะว่า น้ำเราอาจจะมีกรดมีคราบหินปูนเกาะนะครับใช้นานๆนะครับน้ำมันก็จะตันน้ำมันก็จะไม่ค่อยออกนะครับ คลิปนี้มีวิธีแก้ไขแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาไม้แย่แย่แล้ว มันก็กลับมาตันอีกเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูวิธีแก้ไขนะครับทางสวนไผ่ของเรานะครับแก้ไขก็คือ เราเจอแบบนี้นะครับ หัวนี้นะครับตัน นะครับไม่ไม่ออก หัวนี้นะครับไม่ออกออกนิดๆนะครับทุกคนนะครับ เราจะแก้ไขโดยหนึ่งนะครับ เราจะใช้ สว่าน นะครับแล้วก็ ดอกสว่านเล็กๆนะครับ ดอกสว่านนะครับ ดอกมันจะใหญ่กว่ารูอันนี้นิดนึงนะครับเราให้เลือกให้ใหญ่กว่ากันนิดนึงนะครับเพราะว่ารูเขาจะเล็กอยู่แล้ว บวกกับมีคราบหินปูนเกาะ ใช้ไปนานๆมันก็จะตันมันก็จะออกแบบนี้หรือจะมีเศษผงอะไรก็แล้วแต่นะครับมาตันเนี่ยมาดูวิธีการกันนะครับ นะครับน้ำแรงนะครับทุกคนน้ำแรงมากแต่หัวไม่ออก อันนี้เป็นหัวให้น้ำแบบปีกผีเสื้อนะครับน้ำออกทางเดียวนะครับทุกคน เห็นไหมครับมันจะมีมันจะมีรอยอุดรอยตันอยู่ตรงอันนี้มันมีรูเขาขนาดมันเล็กนะครับเราก็จะ ทำให้รูเขาว่างนะครับโดยใช้ใช้คีมนะครับ จับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้สว่าน เจาะเข้ากับรูเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นเรียบร้อยแล้วครับ พอเรา พอเราเอาสว่านเจาะ นะครับเราก็เอามาใส่ได้เลย วิธีการแก้ไขนะครับเพื่อนๆใครเจอปัญหาแบบนี้ไม่ไม่ต้องมัวหาไม้หาอะไรมาแย่ๆแล้วมันก็ตันเหมือนเดิม นะครับเราใช้วิธีการ นะครับเราใช้วิธีการเจาะ โดยใช้สว่าน ดอกที่มัน มันจะขนาดรูหรือใหญ่กว่ารูนิดนึงนะครับทุกคน นะครับแล้วเราก็จะได้น้ำที่ออกมาแบบนี้ นะครับอีกหัวหนึ่งตรงนู้นนะครับยังไม่ออกเดี๋ยวเรา มาทำให้ดูเลยนะครับ น้ำแรงนะครับ ดูหัวนี้นะครับ ตันเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับเพราะเราใช้มานานๆเนี่ยนะครับ ใช้มาเป็นปีหรือหลายๆเดือนนะครับ มันก็จะเกิดคราบหินปูนเกาะ ติดอยู่ข้างในนี้นะครับ โดยที่ว่าถ้าเราใช้ไม้แหย่ ใช้ไม้แหย่เนี่ยแหย่แหย่นะครับ มันก็เป็นรู มันก็ออกอยู่ครับ แต่น้ำมันไม่ออกเต็มที่นะครับ สู้วิธีการแก้ไขแบบง่ายๆใช้ครีม มาจับไว้นะครับ ใช้ใช้ครีมมา มาจับไว้แบบนี้ นะครับ แล้วเราก็เจาะ เห็นไหมครับ ออก แล้วเราก็ดึงออกแบบนี้นะครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเสร็จ แล้วเราก็เอาไปใส่เหมือนเดิม เมื่อกี้นี้ไม่ออก ทีนี้พุ่งแรงเลยเห็นไหมครับ จากที่เราเอาสว่านเจาะใหม่แล้วนะครับ น้ำก็จะพุ่งแรง น้ำก็จะออกแรง แบบนี้เลยนะครับ วิธีการแก้ไขแบบง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ ลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ